เดินเรื่องไม่ได้ตังค์แล้วมาหาทนาย ลองไปทำดูก่อน ถ้าไม่ได้มาหาทนาย ฝากซื้อประกันภัยกับร้านผมไว้ด้วย คือถ้าคุณซื้อประกันภัยกับผม คุณจะได้สิทธิพิเศษในการปรึกษาทนาย และในการเข้ามาพบหรือพูดคุยเรื่องรูปคดีกันก่อน โอเคนะครับ สวัสดีครับ มาคุยเคสเดินเรื่องไม่ได้ตังค์แล้วมาหาทนาย ลองไปทำดูก่อน ถ้าไม่ได้มาหาทนาย คือเหตุการณ์เป็นอย่างนี้แฟนคลับ คือเขาอะรถชนแล้วซ่อมรถไปประมาณ 140 กว่าวัน เดี๋ยวผม insert ให้ดูพอเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ไปเอาแบบฟอร์มในอินเทอร์เน็ตมา ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย influ ต่างๆเนี่ยผมก็เพิ่งทำคลิปไปไอ้บรรดา influ ต่างไอ้พวกรู้ไม่จริงเนี่ยคุณอย่าไปทำให้เขาเข้าใจผิดนะ คุณไปฟังคนอื่นเล่ามา คุณมีความรู้ทางกฎหมายมันยังไม่พอนะ คุณต้องมีประสบการณ์สิ่งที่เจอมา สิ่งที่ผมเจอมาคืออะไร เดี๋ยวผม insert ให้ดูเลยหนังสือของบริษัทแถวสุรวงศ์ทำหนังสือมาแจ้งเลยว่าเนื่องจากผู้เสียหายเนี่ยไม่ยอมให้บริษัทเอารถไปซ่อมซ่อมรถไป 148 วัน พอ 148 มาเรียกเงินค่าขาดประโยชน์เขาก็เลยไม่จ่ายเขาบอกเขาไม่ได้เป็นคนซ่อมนี่ไงไอ้บรรดา influ คือจุดเริ่มต้นคุณต้องมีทนายตั้งแต่รถชน ไม่ใช่ว่ารถชนเสร็จเรียกเงินไม่ได้คุณมาหาทนายพอเขาไปเรียกเงินปรากฏว่าไปเขียนรายละเอียดเหมือนจับรายละเอียดมาเทียบค่าเสียหายอ่ะซึ่งไปเขียนว่านั่งแก๊ปแต่เรื่องจริงคือเขาไม่ได้นั่งแก๊ปทุกวันเขาก็บอกนั่งแก๊ปเนี่ยวันที่ผมไม่ได้รถบริษัทกลับมาเพราะว่ารถบริษัทเขาต้องใช้งานเขาสลับรถไปสลับรถมาโอ้โหทีนี้วุ่นวายไปหมดเลยในระหว่างที่เขาไม่มีรถใช้คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยคุณไปเช่าเลยมันมีเรื่องด้วยนะมีอยู่คดีนึงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่คอพอเดี๋ยวเตรียมตัวได้ผมจะเอาแน่เรื่องนี้ไปบอกผู้เสียหายว่าทำสัญญาเช่าไม่ใช่บริษัทเรียกเงินไม่ได้มีกฎหมายข้อไหนเขียนเรามีสิทธิ์ที่ไปเช่ารถกับใครก็ได้แต่เราต้องเช่าจริงใช้จริงนะสำคัญตรงนี้นะแต่เจ้าที่คอบอกไม่ได้ไม่ได้เช่ากับบริษัทเช่ากับบริษัทมาแม่งก็ไม่จ่ายแล้วจะไปเช่าทำหาอะไรกับบริษัทเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณปรึกษาทนายตั้งแต่ต้นคุณเสียค่าปรึกษาเนี่ยคุณคุ้มยิ่งกว่าอะไรอีกไอ้เรื่องค่าขาดประโยชน์อะประกันภัยซ่อมรถให้ 7,000 บาทเดี๋ยวผม insert ให้ดูตลกฝืดป่ะซ่อมรถไป100 กว่าวันให้เงิน 7,000 บาทแล้วมัน2คดีนะเดี๋ยว insert ให้ดู2คดีเลยบริษัทเดียวกัน2คดีเลยให้ 7,000 เท่ากัน2คดีเลยผมงงอีกอันนึง140 วันอีกอันนึงประมาณ185 วันให้70 วันตลกมากก็เป็นอุทาหรณ์ให้เห็นว่าเนี่ยไอ้ค่าขาดประโยชน์เนี่ยประกันไม่ได้จ่ายประกันเลี่ยงที่จะไม่ยอมจ่ายตามจริงต้องใช้คำนี้แต่สุดท้ายอ่ะผมเห็นแพ้คดีมาจ่ายหมดแล้วคุณอย่ามากลัวเรื่องเวลานานการเดินเรื่องอ่ะมันใช้เวลาอยู่แล้วมันเป็นข้อหนึ่งที่บริษัทประกันภัยมาบีบคั้นเราก็เป็นอุทาหรณ์ในพวกคดีค่าขาดประโยชน์นะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ